เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็น เอส เอ็ม เอส ข่าวด่วน New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใครเจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน สมัครคลิปฮอตนิวบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่สองหก สี่แปดสอง สองสี่สี่หนึ่งหนึ่ง สมัครคลิป Star Plus บุฟเฟ่กดดอกจัน สี่สองหก สี่แปดสอง สามสามสามหนึ่งหนึ่ง เฉพาะเครือข่าย เอ เอ เอส Star Scoop
สวัสดีค่ะยิปโซรมิตาค่ะ ถ้าเกิดถามว่าของสะสมคืออะไร อันนี้ไม่ได้ตั้งใจสะสมแต่เกิดจากความฟุ่มเฟือยเพราะว่าซื้อไม่พอสักทีค่ะ ซื้อมีแล้วมีอีกซื้อแล้วไม่หยุดค่ะเป็นนิสัยที่ไม่ดีนะคะ แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้มาคือมีสมุดโน้ตเยอะมาก เป็นคนที่ชอบซื้อสมุดโน้ตลายเรียบๆอะค่ะ แล้วก็ เอ่อที่บ้านมีเป็นร้อยเล่มแล้ว เราไม่ได้ ไม่ได้พูดเล่นไม่ได้พูดเปรียบเปรยคือมีเป็นร้อยเล่มจริงๆ ใช้ไม่เคยหมดจากเล่มค่ะ
เก็บมานานหรือยังคะ
นานค่ะ
ประมาณ
พยายามจะลดแล้วแต่ว่าทำใจลำบาก ก็เป็นปีเป็นปีนะคะ คือมาเรื่อยๆ เพราะว่าเห็นแล้วต้องซื้อแต่ว่าก็พยายามลดละเลิกนิสัยนี้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าอยากใช้อันเก่าให้หมดก่อน
ของสะสมที่ผมชอบเก็บนะครับก็จะเป็นพวก พระเครื่องครับแล้วก็ตะกรุด ครับผม
เป็นกุพระไหนอะคะ
เออแล้วแต่เลยครับแล้วแต่เราเราไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้กำหนดนะครับก็คือ เวลาที่ เราไปเจอหรือว่าคุณลุงเราได้มาเราก็จะไปขอดู
แล้วมีชิ้นไหนบ้างคะที่หวงมากที่สุด
ตอนนี้คงเป็นเป็นเป็นเนี่ยครับ
ขอโชว์หน่อย
ตอนนี้คงเป็นองค์นี้
เป็นพระ
นี่ครับ ใช่ครับ เป็นในเหรียญในหลวงครับครับก็คือ เพิ่งได้มา ครับผมแล้วก็ชอบมากแล้วก็ แฟนคลับก็เอาไปอัดกรอบให้อะไรเงี้ยก็เลยก็เลยใส่ติดตัวประจำ
ของสะสมเหรอครับก็ ก็คงไม่ได้สะสมจริงจังขนาดนั้นแต่ว่าก็พอมีครับก็อย่างเช่นแบบ ของตูมตามจะเป็นเป็นคนชอบใส่แว่นอะไรเงี้ยครับก็จะแบบว่าแว่นไหนที่มันแปลกๆแนวๆหรือว่าอะไรที่มันแบบเรารู้สึกว่ามันสวยดีอะไรเงี้ยครับก็จะเก็บเก็บมาไว้อะไรเงี้ยครับ
สะสมมานานหรือยังคะ
ก็เพิ่งเพิ่งมีโอกาสได้เริ่มสะสมตอนที่เริ่มเข้ามาทำงานในวงการเนี่ยครับ
จำนวนกี่ชิ้นแล้ว
โอ้ยตอนนี้ จะห้าสิบหกสิบแล้วครับ ก็เริ่มเริ่มแล้วครับ
ตัวเองเป็นคนที่ชอบ ชอบชอบความรู้สึกของการได้จับกระดาษอะค่ะ <laughs> แปลกไหมว่ามันไม่คือคือเหมือนกับว่าถ้าเกิดเวลาอ่านหนังสือก็จะไม่ชอบอ่านทางอินเทอร์เน็ตจะชอบอ่านหนังสือแบบที่เราจับได้แล้วมันมีกลิ่นหนังสืออีกทีนึงแล้วเหมือนกับว่า เราชอบขีดเขียนด้วยมั้งคะเป็นเด็กมือบอนนะคะขีดเขียนวาดรูปทุกอย่างก็เลยต้องใช้สมุด
ผมชอบครับผมชอบอ่านประวัติของสมัยก่อนนะครับหลวงปู่สุขกรมหลวงชุมพรอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีเรื่องน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยครับพออ่านเราก็จะได้ความรู้ด้วยแล้วก็ได้ไปรู้ว่า เออท่านสร้างวันไหนท่านสร้างเนื่องในโอกาสอะไร แล้วพอวันหนึ่งเราได้มาเห็นเออว่าครั้งหนึ่งเนี่ย ท่านเคยจับ เราก็เออเอามาไว้เวลาที่เราจะทำอะไร บางครั้งก็เอาไว้เป็นเครื่องเตือนใจได้ครับว่าเออเรา เรามาจากไหนเชื่อในเรื่องของความเชื่อด้วยครับผมเพราะว่าผมคิดว่าสมัยนี้ ความเชื่อของ ของคนเรามันอาจจะน้อยลงนะครับอาจจะกลายเป็นเรื่องของ เหตุผลกันเยอะแยะไปหมดนะครับแต่ว่า บางครั้งผมผมเชื่อในเรื่องของความจริงใจผมเชื่อในเรื่องของ ของความดีผมเชื่อในเรื่องของบุญคุณ ครับผมก็ก็อยากใส่เอาไว้
เพราะว่า อ่าเราเป็นคนชอบใส่อยู่แล้วแล้วทีนี้ก็ ยิ่งยิ่งยิ่งเข้ามาได้มารู้จักกับแว่นที่มันแบบวินเทจแว่นเก่ายิ่งสมัยนี้แว่นแว่นเก่าๆอะไรอย่างนี้ก็แบบมีราคามากขึ้นแล้วก็คนเริ่มนิยมมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็จะแบบว่านำมาสะสมมากขึ้น
หนึ่งต้องถามก่อนว่าทำไม สองคือจะร้องไห้ ร้องไห้ใส่ดีกว่า
ก็มาขอดีๆดีกว่าครับผมถ้าเกิดถ้าเกิดว่าอยากได้เนี่ยลองมาขอดู แต่ถ้าเกิดว่าขโมยเนี่ย ไม่ดีหรอกครับครับผมถ้าผมตามจับไม่เจอ แต่ตัวเขาก็รู้นี่ครับว่าทำไม่ดีดังนั้นก็อย่าเลยครับมันไม่ดี
แล้วถ้าสมมุติว่ามีคนมาฉกแว่นตาตูมตามไปสักชิ้นนึงเนี่ยจำได้ไหม
จำได้ไหมล่ะครับ
มันมีตั้งห้าสิบกว่าอันน่ะ
จำได้
จำได้แล้วถ้าแล้วจะทำยังไงกับเขาอ่ะหรือไปขอเขาคืนหรือว่า
<laughs> จำได้ครับ ก็ คือคือถ้าเป็นเพื่อนกันก็ไม่ว่าอะไรครับเพราะว่า คือก็สะสมแต่ก็ไม่ได้ถึงกับหวงอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเราเราเราคิดว่ามัน มันซื้อใหม่ได้อะไรของพวกนี้แต่ว่าบางอันที่มันเป็นแบบ limited อะไรเงี้ยเราก็จะไม่ไม่ให้